สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สนใจแอดไลน์ได้ที่ @pk24 เริ่มต้นกันที่ อนาคตของแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร เมื่อพูดถึงชื่อของแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับจะต้องนึกถึงกองหลังที่มีค่าตัว 80 ล้านปอนด์นะครับซึ่งเป็นสถิติที่ต้องบอกว่าแพงที่สุดในโลกครับหรือกัปตันทีมขวัญใจมหาชนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนักเตะจอมผลิตคอนเทนต์ครับหรือแข้งตัวตลกประสิทธิภาพของแฮร์รี่แม็กไกวร์ในตลอด 2-3 ปีมานี้นะครับมันไม่ไหวที่จะต้องบอกว่าโอ้โหโคตรส่ายหัวโคตรปวดหัวเลยนะครับเมื่อได้ยินชื่อของเขาลงมาในสนามครับ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่องช้าเข้าบอลพรวดพลาดอยู่บ่อยครั้งและมีจังหวะผิดพลาดให้เห็นอยู่บ่อยๆซึ่งบางทีนะครับมันก็หนักถึงขั้นทีมเสียประตูอยู่บ่อยๆครับถึงกระนั้นแล้วนะครับโซชาเองและราล์ฟ รังนิกยังไว้ใจที่จะให้เขายืนตัวจริงจึงมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมามากมายแต่การมาของเทนฮากครับโอ้โหเขาไม่ได้สนใจครับกลับเห็นจุดบอดตรงนี้โดยเฉพาะ2เกมแรกที่แพ้ทั้งเบรนท์ฟอร์ดและก็ไบรตันโดนยิงไปทั้งหมด6ประตูและก็ไม่รอช้าครับที่จะต้องสั่ง drop แข้งจอมผลิตคอนเทนต์รายนี้ที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริง2เกมดังกล่าวและไม่มีการแคร์ว่านี่คือกัปตันทีมครับหรือนี่คือกองหลังค่าตัวแพงระดับโลกพร้อมใช้ราฟาเอล วารานยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กจับคู่กับริซาโดมาร์ติเนสการเปลี่ยนแปลงของผู้จัดการทีมคนใหม่นักเตะใหม่ๆทุกบทบาททุกตำแหน่งได้รับการยกระดับขึ้นซึ่งนั่นคือเกมรับถ้าย้อนกลับไปเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลครับเมื่อฤดูกาลก่อนครับมันคือฝันร้ายที่แฟนผีกลับกันไม่ลงจริงๆฮะทั้งขาไปขากลับรวมสกอร์มากถึง 9-0 ครับแต่ปีนี้ครับแมนยูกลับมาเป็นกำชัยได้ในศึกแดงเดือดนัดแรกด้วยสกอร์ 2-1 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ส่วนเกมที่เจอกับอาร์เซนอลนัดล่าสุดที่เอาชนะไป 3-1 มันคือลูกที่เป็นแฟนปีศาจแดงได้เสียวจนต้องฉี่ราดไปเช่นเดียวกันโดยเฉพาะเมื่อช่วง 10 นาทีสุดท้ายครับเมื่อเอริกเทนฮากได้ครับตัดสินใจส่งแฮร์รี่แม็กไกวร์ลงมาเป็นตัวสำรองต้องบอกเลยว่าเกมในระบบของทีมนั้นเปลี่ยนไป แม็กไกวร์ยังคงเอื่อยแล้วก็เชื่องช้าครับแถมไม่สามารถรับมือกับความเร็วและความคล่องตัวของผู้เล่นทัพปืนใหญ่ได้เลยครับซึ่งหลังจากนี้ริซาโดมาร์ติเนสเองกับราฟาวารานครับจะได้ลงคู่เป็นคู่ดูโอของแมนยูยาวๆอย่างแน่นอนครับเพราะสถิติของแม็กไกวร์เมื่อลงสนามตัวจริงฟอร์มโคตรห่วยสุดๆซึ่งเห็นได้ชัดจาก ฟุตบอลศึกยูโรปาลีกนัดล่าสุดครับรอบแบ่งกลุ่มนะครับเป็นกลุ่ม E นัดแรกเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นนะครับเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดแพ้เรอัลโซซิดัสจากสเปนครับ 0-1 ซึ่งเกมนี้นะครับเอริกเทนฮากเองก็พยายามให้โอกาสนะครับมีการปรับหลายตำแหน่งตัดสินใจส่งแฮร์รี่แม็กไกวร์ กองหลังกัปตันทีมที่โดน drop ไป4นัดติดต่อกันออกสตาร์ทเป็นตัวจริงจับคู่แนวรับกับวิกตอร์ ลินเลิฟครับอย่างไรก็ตามครับเมื่อดูสถิติในฤดูกาลนี้ที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ลงเป็นตัวจริงปรากฏว่าปีศาจแดงไม่ชนะเลยครับที่แย่ไปกว่านั้นคือทีมแพ้ทุกนัดสวนทางกับสถิติยามที่กองหลังทีมชาติอังกฤษลงเล่นเป็นตัวสำรองทีมชนะทุกนัดนะครับและนี่คือสถิติของแฮร์รี่แม็กไกวร์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มกันที่สถิติลงตัวจริงแพ้ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนครับ 1-2 แพ้เบรนท์ฟอร์ด 0-4 แพ้เรอัลโซเซดาด 0-1 ส่วนลงเป็นตัวสำรองครับชนะลิเวอร์พูล 2-1 ชนะเซาท์แฮมป์ตัน 1-0 ชนะเลสเตอร์ซิตี้ 1-0 และชนะอาร์เซนอล 3-1 ครับ หลังจากนี้ครับหากจะมีคำถามว่าแม็กไกวร์จะหมดอนาคตกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วหรือยังครับซึ่งมันก็ยังเร็วเกินไปที่ตัดสินใจแต่แน่นอนว่าชั่วโมงนี้มันยังเป็นเรื่องที่ยากที่จะเข้าเบียดมายึดตำแหน่งตัวจริงหากสภาพยังเป็นแบบนี้การได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในรายการสำคัญอย่างพรีเมียร์ลีกตัดไปเรื่อยครับยกเว้นแต่จะมีใครสักคนติดโทษแบนหรือไม่ก็มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนหรือเทนฮากเองเลือกเปลี่ยนเทคนิคให้เขาเนี่ยรับมือกับผู้เล่นตัวใหญ่ๆแทนที่มาร์ติเนสโอกาสในการพิสูจน์ตัวเองของเขานะครับคงจะเป็นรายการบอลถ้วยอย่าง FA ครับไม่ก็คาราบาวครับอย่างน้อยก็เพื่อโอกาสไปฟุตบอลโลก 2022 ครับกับอังกฤษถ้าเกิดผลงานดีคุมเกมรับได้ดีพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตะลุยในรอบลึกๆหรือคว้าแชมป์มันก็มีความเป็นไปได้ที่โอกาสของเขาจะกลับคืนมาแต่มันยังมีเงื่อนไขอีกมากมายอยู่ดีครับโดยเฉพาะถ้าวารานและมาร์ติเนสยังรักษามาตรฐานตัวเองได้ดีอย่างต่อเนื่องทางเลือกของกัปตันแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับมันก็มีอยู่แล้วนะครับแต่มีไม่มากแต่ถ้าไม่เลือกสู้ต่อก็คงจะต้องพอซ้ำนี่แหละครับและหาโอกาสเก็บข้าวเก็บของย้ายออกจากทีมไปในช่วงตลาดรอบหน้านี้หรือต้องยอมรับสภาพแต่โดยดีครับกับนักเตะอะไรสำรองเท่านั้นถ้าเลือกต่อสู้หรืออยากมีอนาคตกับทีมครับเรื่องของระยะเวลาก็คงแบบมีจำกัดและตอนนี้มันกำลังนับถอยหลังเรื่อยๆถ้าเกิดโอกาสที่เหลือในฤดูกาลนี้เขายังไม่พัฒนาขึ้นหรือเค้นฟอร์มเก่งของตัวเองกลับมาหรือยังคงมีชื่อว่าเป็นจุดบอดหรือจุดอ่อนของทีมต่อไปมันมีโอกาสที่เทนฮากจะมองหาตัวเลือกใหม่ที่เพียบพร้อมกว่าไว้ใจได้มากกว่าสร้างประโยชน์ได้มากกว่ามาทดแทนที่และถึงเวลานั้นครับสถานะของกัปตันแฮร์รี่แม็กไกวร์จากตัวเลือกอันดับ 3 อาจจะกลายเป็น 4 5 หรือโละทิ้งในท้ายสุดครับ นอกจากเกี่ยวกับสถิติของเกมยูโรปาลีกนั้นแล้วนะครับแข้งระดับโลกอย่างคริสเตียโน โรนัลโดหัวหอกซูเปอร์สตาร์ของทีมต้องเจอกับสถิติสุดแย่ในการออกสตาร์ทฤดูกาลนี้เช่นเดียวกันหลังจากที่เจ้าตัวนะครับยิงไม่ได้เลยตลอดการลงสนาม 7 นัดให้กับต้นสังกัดรวมถึงเกมล่าสุดครับที่พ่ายคาบ้านให้กับเรอัลโซซิดาส 0-1 ครับในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกคืนวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมาเทนฮากมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นในจากการที่เกมเอาชนะอาร์เซนอลหลายตำแหน่งครับโดยมีการส่งคริสเตียโน โรนัลโดลง 11 คนแรกเป็นนัดที่ 2 ในฤดูกาลนี้เช่นเดียวกันกับคาเซมิโร่และแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับแต่สุดท้ายครับทีมเสียจุดโทษทำแฮนด์บอลของริซาโนมาร์ติเนสครับและก็พ่ายแพ้คาบ้านด้วยสกอร์ 0-1 อย่างไรก็ตามครับแม้ว่าดาวเตะวัย 37 ปีรายนี้ได้ออกสตาร์ทเป็น 11 คนแรกของทัพปีศาจแดงแต่สุดท้ายแล้วนะครับเขากลับมีสถิติไม่ค่อยดีนักในฤดูกาลนี้ เพราะถือเป็นเกมที่ 7 ติดต่อกันที่เจ้าตัวนะครับไม่สามารถทำประตูให้กับปีศาจแดงในฐานะตัวจริงและตัวสำรอง โดยลงสนามไปรวมเวลามากถึง 297 นาที มีโอกาสทำประตูรวมกันทั้งหมด 9 หน นอกจากนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองพ่ายแพ้ทั้ง 2 นัดนะครับถ้ามีการส่งคริสเตียโนโรนัลโดลงเล่นเป็น 11 คนแรก ซึ่งย้อนกลับไปเมื่อก่อนหน้านี้เขาออกสตาร์ทตัวจริงทัพปีศาจแดงในเกมที่พ่ายต่อไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนคาบ้าน 1-2 ในนัดเปิดสนามฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษและหลังจากนั้นถูก drop เป็นตัวสำรองโดยมาตลอดครับก่อนที่จะลงตัวจริงอีกครั้งในเกมนัดล่าสุดนะครับจากความพ่ายแพ้ในเกมดังกล่าวแฟนบอลปีศาจแดงครับต่างออกมาบ่นถึงผู้ตัดสินชาวอิตาเลียนอย่างมาโก ดิเบโยครับที่มอบจุดโทษน่ากังขาให้กับเรอัลโซซิดาสกลายเป็นประตูชัยเฉือนเอาชนะด้วยสกอร์ 1-0 ครับ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในจังหวะที่ดาวิดซิลวาครับอดีตแข้งทีมชาติสเปนครับยิงบอลเต็มข้อไปโดนขาลิซานโดมาร์ติเนสก่อนบอลนั้นจะซิ่งไปโดนศอกของปากกลังชาวเนเธอร์แลนด์ครับโดยผู้ตัดสินชี้ว่าเป็นจุดโทษและ VAR ยืนยันการตัดสินดังกล่าวท่ามกลางการประท้วงนักเตะของเจ้าถิ่นแต่ก็ไม่เป็นผลครับและก็หลายฝ่ายมองว่าลิซานโดมาร์ติเนสไม่ได้ตั้งใจแฮนด์บอลเพราะเป็นจังหวะที่ลูกบอลนะครับโดนขาก่อนที่จะโดนข้อศอกครับซึ่งจังหวะนี้นะครับถูกตั้งคำถามว่าทำไม VAR ถึงไม่กลับคำตัดสินทั้งนี้นะครับหลังจบเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยกเลิกการแถลงข่าวตามธรรมเนียมของยูฟ่าครับเนื่องจากการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 โดยเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงไม่ได้แถลงข่าวของยูฟ่าและไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อของสโมสรอีกด้วยครับ เอาละครับในส่วนของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับประมาณ 6 คู่นะครับที่ต้องเลื่อนในการจัดการแข่งขันนะครับเนื่องจากว่าไว้อาลัยนะครับในการเสด็จสวรรคตในครั้งนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับในการปรับเรื่องของการจัดการแข่งขันนะครับก็ต้องลุ้นกันอีกครั้งว่าจะมีขึ้นในตอนไหนนะครับ เอาละครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ